หัวเข่ามันขัดใช้ยาน่ยนวดแต่ว่ามันก็ยังไม่รู้สึกดีขึ้นไปหาร้านนวดก็เป็นเหมือนเดิมคืนหนักกว่าเก่าขึ้นนุนได้เนี่ยขึ้นทบไม่ได้นะครับสวัสดีค่ะพนมพัรัฒนานุรักษ์นะคะชื่อเล่นชื่อพัดก็อายุ53ปีเมปี ก่อนอเป็นอาชีพค้าขายนะคะค้าขายก็รู้สึกว่าไม่ได้นั่งเลยมีปัญหาตามมาคือในเรื่องของข้อเข่านะคะคือไม่สามารถที่จะเดินอะไรได้แบบไวๆเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าเราเราทำงานมานานแล้วก็ยืนอยู่ตลอดเวลาไม่ไม่ได้นั่งพักเลยนะคะมีอยู่วันหนึ่งอาการมันที่มันเริ่มต้นนะคะจากที่หัวเข่ามันขัดแล้วก็ติดๆกัขัดแล้วหัวเขา่าตรงบริเวณหัวเข่าเนี่ยมันจะแดงแล้มันจะบวมนิดหน่อยนะคะเรา ก็รู้สึกวิตกกังวลเราก็ใช้ยาเนี่ยนวดเพื่อให้มันให้มันเบาปวดนะคะแต่ว่ามันก็ยังไม่รู้สึกดีขึ้นหลังจากนั้นเราก็ทนมาตลอดเพราะว่าเราคนหนึ่งที่เราไม่พึ่งหมอเลยเพราะว่าเราเข้าไปแล้วเราเรา,เราต้องรู้ว่าหนึ่งหมอต้องแนะนําให้ผ่าตัดแน่นอนนะคะเราก็ใช้วิธีไปหาร้านนวดดีกว่าร้านนวดเผื่อที่ว่าอาจจะได้อาการเนี่ยเบาขึ้นแต่มันไม่ใช่อย่างนั้น,นะคะ่ะพอไปร้านนวดกั ออกมา3าสารอบเนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมคืนหนักกว่าเก่านะฮะหนักกว่าเก่าก็คือเดินขึ้นบันไดขึ้นบุนไดเนี่ยขึ้นแทบไม่ได้นะครับ พราะอะไรพอเดินขึ้นประมาณ3 49เก้าเนี่ยรู้สึกว่าหัวเข่าเราเนี่ยหมดแรงเดินต่อไม่ไหวเราต้องนั่งพักสักพักนั่งนวดไปนวดมาสักประมาณ1นาทีเราก็เอามือเนี่ยจับเราขึ้นบันไดไปจนให้ถึงชั้นบนนะคะชั้นบนเอาตัวเองรอดก่อนทีนี้เราก็มารู้สึกว่าโอเคไม่ไหวละไม่ไหวละเราจะต้องทอํายังไงนึกอยู่นะว่าจะเอาอยัางไงดีกับชีวิตเรามันก็หงุดหงิดเนาะก็ยังไม่ไม่อยากมีอารมณ์ทําอะไรทั้งสิ้นมีอยู่วันหนึ่งก็ได้เจอกับเพื่อนก็ ็เล่าเรื่องเราอ,อาการข้อเสื่อมน่ยให้เพื่อนฟังเพิ่มก็เลยแนะนําให้ลองใช้ละอองเกสรดอกไม้สกัดดูนะคะก็ เราก็ไม่ได้เชื่อนะเพราะว่าเราทดลองมาเยอะแล้วเราก็ลองแอบไปศึกษาดูก่อนว่างานวิจัยตัวอื่นดูก่อนว่ามันเป็นยังไงแต่ทีเนี้ยพอมันหนักขึ้นมันไม่ไหวจริงๆมันปวดมากพอตอนคืนเนี่ยนอนมันก็ระบมนอนไม่หลับเลยนะคะเราก็เลยลองอลองไปซื้อมาทานดูนะคะเราออเกสอดอกไม้ก็รู้สึกว่าทานไปหนึ่งสัปดาห์เนี่ยรู้สึกอาการที่เราปวดหรือมีมีเสียงดังกรอบแกบเนี่ยเบาขึ้นเราก็รู้สึกใจ ชื้นขึ้นมาหน่อยว่าโอเคเราไม่ต้องพึ่งพึ่งยาแล้วนะคะพึ่งยาหมายความว่าไม่ต้องไปหาหมออะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทานต่อเนื่องค่ะสักประมาณ2-3เดือนน่ะจากที่เราเป็นหนักๆที่เราเคยเจ็บเคยเจ็บหรือเ,เ,เ,เคยปวดหรือมีเสียงเนี่ย เรามาทดสอบคือขึ้นบันไดนะคะขึ้นบันไดประมาณ3ามสี่ขั้นเนี่ยเฮ้ยมันไม่มันไม่มีเหมือนเม,มื่อก่อนนะคะมันก็ขึ้นแบบไปได้เลยแบบว่าไม่ต้องหยุดพักอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อนนี่ต้องสาวขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องขึ้นพักเราก็จะเชื่อไหมเราก็เลยขึ้นลงประมาณสี่รอบในวันนั้นนะคะขึ้นลงสี่รอบเราก็ดูว่าอาการของเรามันจะจะเป็นไหมแต่ว่าก็ปรากฏต้องขอบคุณนะคะไม่มีจริงๆริงอังอาการปวดและาการเสียบนังก็แก๊บวันนี้ก็อยากบอกว่าสุขภาพเราหาซื้อไม่ได้เราต้องดูแลโดยตัว ของเราเอง。